ในเรื่องของแบบว่าการฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องแบบจิตเงี้ย มันมีแบบข้อมูลแล้วก็หลักฐานมากมายนะ ยกตัวอย่างที่เราเห็นกันชัดๆเลยเนี่ย อย่างของดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าการฝึกตรงเนี้ยไม่ได้สามารถช่วยอะไรก็คงจะเป็นเรื่องที่ผิดถูกไหม เพราะว่าเขาอยู่ในเคสที่ถ้าใครอ่านหนังสือจะรู้ว่าเขาอยู่ในเคสที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุในชนิดที่ว่าไม่น่าจะหายได้แล้วอะ แต่สุดท้ายเขาก็ใช้ตัวพลัง พลังจิตของเขาเนี่ยแหละ ในการฝึกฝนในการใช้ความเชื่อในการเปลี่ยนพลังงานต่างๆน่ะ ให้สุดท้ายแล้วร่างกายมันเกิดการซ่อมแซมตัวเองจนแบบหายได้อย่างแบบมหัศจรรย์มากนะ ดังนั้น ผมเชื่อว่าในความเป็นจริงสามารถทำได้ครับ คือเราต้องเข้าใจ คือ คือ เราต้องเข้าใจความเป็นจริงของร่างกายก่อน ร่างกายเราประกอบไปด้วยอะไรครับ ประกอบไปด้วยเซลล์ถูกไหม เซลล์อะ เซลล์ในร่างกายของเรายกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเป็นมะเร็งแล้วกัน เวลาเราเป็นมะเร็งเงี้ย มันก็จะเป็นเซลล์ที่ไม่ดีถูกไหม มันก็จะ เวลาที่มันจะขยาย มันก็จะเริ่มจากขยายจากเซลล์เก่าที่ตายไป แล้วมันก็จะเกิดเซลล์ใหม่ มันก็จะอิงอาศัยเซลล์เดิมที่ตายไปนั่นแหละ ก่อกำเนิดเซลล์ใหม่ขึ้นมา นึกออกไหมครับ มันคือสำหรับผม ผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเป็นเหตุและปัจจัยแบบส่งต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะ คือมันเหมือนกับว่า วันเนี้ยคนที่ป่วยอ่ะ โดยธรรมชาติแล้วมันมีเหตุแห่งการป่วย ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะ เอ่อ ไม่ดูแลสุขภาพ เป็นคนเครียด พักผ่อนน้อย เอ่อ แล้ว แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยนอนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยร่างกายของเขามันก็มีการเสื่อมตามธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเซลล์ของเขาก็จะป่วย ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรารู้สึกไม่ดี เวลาเราเครียด เซลล์เราก็จะป่วยถูกไหม แล้วก็จะเป็นอาการเจ็บป่วยได้โดยง่าย ไออาการเจ็บป่วยได้โดยง่ายเนี่ย มันก็จะแบ่งตัวของเซลล์อ่ะ อย่าลืมว่าเซลล์มันเกิดและตายตลอดถูกไหม พอเซลล์ที่ตายไปอ่ะ แล้วมันมีเชื้อเก่า ก็กำเนิดขึ้นมาเป็นเซลล์ใหม่ เซลล์ใหม่มันก็จะก๊อปเซลล์เก่าขึ้นมาเกิด ถูกไหม ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าในทางเหตุและปัจจัยที่มันเกิดขึ้นอ่ะ คนส่วนใหญ่อ่ะ เวลาเกิด เอ่อ โรคต่างๆ สภาวะเป็นยังไงครับ อันนี้คือเรามองใน ในรูปแบบที่มันพอจะมองเป็นตามความเป็นจริงได้นะ เวลาคนเกิดโรคต่างๆ ก็จะเป็นทุกข์ถูกไหม เป็นทุกข์ เกิดความเครียด เกิดความกังวล เกิดความทุกข์อ่ะ อยากจะให้มันหาย อยากจะไม่ให้มันเกิด อยากจะให้มันหมดออกจากสิ่งนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นสภาวะที่มันเกิดขึ้นในใจเราณตอนนั้นนะเป็นทุกข์ เราเลยสังเกตว่าเวลาคนเราที่เป็น ที่เป็นโรค หรือว่ามีอาการป่วยอะไรบางอย่าง ถ้าเขามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะ ส่วนใหญ่เขาจะหายได้ และพิสูจน์แบบนี้มาหลายๆเคสแล้วนะ อ่า พลังใจเนี่ยสำคัญมากถูกไหมกำลังใจเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ความความ ความที่เรามีพลังงานที่ดีมีความรู้สึกดีมีความสุขอยู่ตลอดเวลาแม้ร่างกายเราจะเป็นทุกข์สุดท้ายแล้วสองสิ่งอ่ะมันเหมือนกับกายวันเนี้ยป่วยมันจะดึงใจให้ป่วยไปด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อกายป่วยและใจป่วยตามอ่ะใจไม่สามารถจะทำให้กายกลับมาดีได้ เหมือนที่ผมเคยบอกว่า นอกเปลี่ยนในในเปลี่ยนนอกนอกเปลี่ยนในคือกาย กายเปลี่ยนจิต จิตเปลี่ยนกายวันเนี้ยกายป่วยเราต้องใช้จิตช่วยกาย ก็ดังนั้นเมื่อเราป่วยกายปุ๊บจิตห้ามป่วยตามเราต้องรักษาสุขภาพจิตให้ดีรักษาความเชื่อมั่นให้ดีไปดูเคสที่เป็นไปได้ไปดูตามความเชื่อว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้ในการหายนู่นนี่นั่นดึงพลังใจของตัวเองกลับมาและเมื่อดึงพลังใจของตัวเองกลับมาเนี่ยที่ผมพูดไปตอนแรกคือเรื่องของเซลล์ถูกไหมเซลล์อ่ะมันแบ่งตัวจากเหตุเดิมแต่เมื่อเราเปลี่ยนเหตุใหม่เราใส่พลังงานดีๆเข้าไปเราใส่สิ่งดีๆเข้าไปเราใส่ความเชื่อเข้าไปเราใส่แต่ สิ่งดีๆเข้าไปอ่ะเซลล์เวลามันแบ่งตัวมันก็แบ่งตัวไม่เหมือนเดิมไอ้เซลล์ที่มันเคยแบบเจ็บป่วยไอ้เซลล์ที่มันเคยแย่เวลาเจอพลังงานที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะมันก็อยู่ไม่ได้ เหมือนเราให้อาหารเลยครับ และสิ่งที่ มันทำได้ทำได้ง่ายที่สุดอ่ะแล้วเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาคือความรู้สึกของเราครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้ทุกๆคนสามารถที่จะ ไปมองคนรอบข้างได้หรือว่าอาจจะมองจากใน ยุคเนี่ยที่แบบว่าเรามีสื่อมีโซเชียลมีอะไรต่างๆเราสามารถไปดูได้ ว่าส่วนใหญ่คนที่เขาป่วยอ่ะแล้วเขาหายอ่ะส่วนใหญ่นะสุขภาพจิตดีทุกคนดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมกำลังจะสรุปว่า สุดท้ายแล้วอ่ะหากกายเราป่วย เราต้องรักษาสุขภาพจิตให้ดีครับ ด้วยการเอ่อ อย่าไปจมอย่าไป เศร้าอย่าไปท้อแล้วก็ อะไรอ่ะยอมรับตามความเป็นจริงหลายๆคนเวลาเกิดอาการป่วยอันดับแรกนะสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนที่เกิดขึ้นเลยนะเราต้องยอมรับก่อนว่าเราเป็นครับ หลายๆคนปฏิเสธฉันไม่ได้เป็นไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้สิ่งต่างๆมันยากและซับซ้อนขึ้นไปอีกเพราะเรากำลัง ทำให้ ทำให้มันเกิดความอยากขึ้นมาในการอยากจะหายจากสิ่งนี้เหมือนที่ผมเคยบอกว่าเราไม่เคยหายจากอาการจากเราไม่เคยหายป่วยจากการอยากหายป่วยได้ แต่มันเกิดจากอะไรเกิดจากการจากเกิดจากความรู้ความเข้าใจ หรือแม้กระทั่งนะ ในความเป็นจริงเวลาเกิดอาการเหล่านี้ เรายอมรับ ยอมรับที่ว่าเนี่ยไม่ได้ยอมรับแบบว่าเฮ้ยยอมรับแล้วฉันทำอะไรไม่ได้แล้วฉันก็ปล่อยรอวันตายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คือเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้น แต่เราต้องทำตัวเองไม่ให้ทุกข์ไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างทางพุทธอ่ะก็จะสอนนะ สอนเรื่องการพิจารณา ท่องธาตุกรรมฐานสี่เอ่ย ให้มองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นเพียงธาตุดินน้ำไฟลมประกอบกัน แล้วมันก็มีแค่วิญญาณเนี่ยที่ไปรับรู้ในสิ่งเหล่านี้ รับรู้อาการเจ็บ รับรู้อาการปวด รับรู้อาการทุกข์เหล่านี้ แล้วก็เป็นทุกข์ตามไป เมื่อในทางพุทธเนี่ยมองว่าการ สิ่งเนี้ยที่เป็นกายของเราเนี่ยประกอบด้วยดินน้ำไฟลม เมื่อเรามองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ อันนี้คือข้อแรกนะ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์จากสิ่งที่มันเป็นอยู่ พอเกิดอาการปุ๊บเราก็รู้ว่าโอเค มันเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้ที่เมื่อเราเกิดเราก็ต้องมีแก่ เมื่อมีแก่ก็ต้องมีเจ็บ เมื่อมีเจ็บก็ต้องมีตาย เป็นสัจธรรม ทุกคนบนโลกนี้เจอ เมื่อเราเจอแล้วเราเข้าใจสิ่งนี้ตามความเป็นจริงเราจะไม่ทุกข์จากทุกข์ที่มันเกิดขึ้น มันก็เท่ากับว่าเราสามารถวางใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราได้แล้ว อ่า พอเราวางใจแล้วปุ๊บ เราไม่ไปทุกข์ เราไม่ไปกระวนกระวาย แล้วไม่ไปจมกับสิ่งเหล่านั้น ร่างกายที่ป่วยอยู่เดิมอ่ะ มันจะไม่ป่วยเพิ่ม พอหลายๆ พอทำแบบเนี้ยหลายๆครั้งมันเกิดเหตุและปัจ เอ่อ เหตุและปัจจัยมันหมด ก็จะหายป่วย หรือ อย่างใน เอ่อ แนวทางของพระอาจารย์ต้นนะครับ ก็จะมีการสวด เอ่อ การประกาศพระปริตร ไม่อยากเรียกว่าสวดนะครับ การประกาศพระปริตร การ การประกาศพระปริตรเนี่ย เอ่อ ลองติดตาม ผมพิมพ์ชื่อเพจให้สักครั้งนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปตามดูนะครับ ในนี้นะครับ เพจธรรมนาวานะครับ ก็ลองไปศึกษาแล้วจะมีหนังสือปฏิบัตินะครับ จะมีบอกเลยว่าการประกาศพระปริตรเนี่ย มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาตให้ประกาศในบทนี้ได้ เพื่ออะไร เป็นการประกาศด้วยการใช้สัจจวา สัจจวาจา สัจจะความจริง เกี่ยวกับ เอ่อ องคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เมื่อเราประกาศสิ่งนี้ออกไปเนี่ย ความเป็นสิ่งที่เป็นสัจจะ สิ่งที่เป็นความจริง ตรงเนี้ยมีองคุณ และสามารถที่จะ เอ่อ เรียกว่าไงอะ ยับยั้งอกุศลที่เกิดขึ้นกับเราอยู่ อ่า อย่างในทางของพุทธเนี่ย เชื่อว่าเรา เอ่อ เราทุกคนเป็นผลของกรรมของเราถูกไหม เราสร้างกรรมอะไรมาเราก็จะได้รับ ก็จะมองว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราป่วย มันเกิดจากอกุศลบางอย่างที่กำลังแสดงผลกับเราในปัจจุบัน อ่ะ มันมีสิ่งไม่ดีกำลังแสดงผลกับเราในปัจจุบันแล้วกัน อาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีต อาจจะเป็นบาปที่เราเคยทำมา วันนี้แสดงผลให้เราเกิดอาการเจ็บอาการป่วย ดังนั้นณตรงเนี้ย ก็ถือโอกาสเราประกาศพระปริตร อ่า บางคน เอ่อ พระอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นหนักหน่อยก็ อ่ะ สามรอบ เจ็ดรอบต่อวันอะไรเงี้ย ประกาศไปนะ แล้วก็ในบทอาจจะมีบอกเลยว่า ในเหตุผลของการประกาศตรงเนี้ยเพื่ออะไร แล้วก็สองคือ เอ่อ ใช้ในการที่จะ ในการที่จะ เอ่อ จัด เอ่อ จัดการกับอกุศลที่เกิดขึ้นกับเราอยู่อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ยครับ ในการที่จะคุ้มครองเรา อ่ะฮะ นะ ประมาณนี้ครับ